สบายดีพี่น้องมือวานี้สิพามาตำเจ้าปลาแดกเด้อะหรือว่าปลาแดกบองแซบๆพี่น้องกินกับข้าวเหนียวหอนๆเนาะว้าแซบตำแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไว้เนาะอยากอะไรก็มากินพี่น้องกุ้มเป็นเดือนสองเดือนก็นยังกินอยู่ไปเบื้องสุดและทีเฮ็ดกันเลยมันเป็นปลาแดกปลากระเดิด่อพี่น้องขอ,อาไปล้างน้ําเพื่อว่าให้มันลดความเค็มของเพิ่นเนาะแล้วก็เสียไปปิง้งพี่น้อง ปิ้งให้มันสุกก่อนแล้วจังค่อยชิมาต่ำนะอันนี้มันเป็นปลากระเดิดปลากระเดิดบอกคือปลาไงคือว่ามันปลากระเดิดซื้อ,อยูฮานลาวเนาะจะไปปิ้งก่อนปิ้งสุกแล้วพี่น้องหอมหอมปลาแดกปิ้งเอาเข้าวแอร์ฟ่ายเลยปิ้งมันสุกวันนี้ก็ชิมาซับเพื่อนด้านนี่ก็จะมีคาปิ้งหัวหอมแดงแล้วก็อันนี้นี่ หัวกระเทียมเลยพี่น้องปร้งหอมหอมซิมิบักเพ็ดปิ้งกับหัวสิงไคปิ้งหอมหอมชิมาต่ำข่าก่อนพี่น้องต่ำให้ข้ามแรกก่อนยันข้าบนแลกเนาะต่ำแก็แกๆจังซีเดอร์พี่น้องขั้นต่ำบนแลกนี้ผู้กินเขาจมเด้ต่ำแก็แกๆมนัมนมันจังซี่ ตำค่าแรกแล้วก็เอาเกสีไทยลงป,ยป้หอมะปิ้งด้พี่น,น้องกับงอกแรกแล้วก็ประเพ็ดลงไปพี่น้องเพ็ดปิ้งหอม,หอมกอ่หอมบัวหอมแดงบัวหอมแดงแกร,งกรเทียม ไปย่ปิ้งแล้วก็มาต้มให้มันมันดีละเอียดดีนะพี่น้องต้มเครื่องครับแรกมันนี่แล้วก็เอาอันปลาแดกไส้อันนี้มันปลาแดกสุกเราไปปิ้งเนาะไปปิ้งแล้วก็มาซับมาซับมันมุ่นชินะมันปิ้งแล้วมันแห้งนะพี่น้องก็สิมาใส่อันน้ำฮ้อนลงไปเด้อให้มันมีน้ำเด้อนะเพราะว่าอันมันแคน กระสิมาใส่เป็นนัวเด้อร์ผงซุลอดตามความมากเลยเด้อพี่น้องผู้ใดบ่มากกะบบใส่เนาะการใส่แล้วก็แซบ่บอันนี้บักเพ็ดขั่วหอ,อมลองไปอีกพี่น้องมัน,นมีบักเพ็ดปิ้งแล้วก็บักเพ็ดขั่วนะอ๋ะอแบบวันวนี้มาเนื้อเพลยแบบนี้ แท๊คัทเลยแซนอ,อนบอให้ว้าเลยพี่น้องอันนี้ใบคีหูดเดอลงไปสิแล้วแล้วคีหูลงไป,งไปอเรวแล้้้ยรอนี่ แล้วๆเ,เจียประเดกค่อยแต่แซบบอหอม,หอมๆเซ่บเซ็บเลยกินกับข้าวเหนียวฮอนฮอนเนาะายแซ่บปาดบุมีอยางกินก็เอามากินใบนึ่งข้าวเหนียวฮอนฮอนแล้วกันายแล้วก็แล้วได้พี่น้องนี่กลุ้มได้เป็นเดือนซองเดือนพวกนั้นนี่นะใส่กลับไปใส่ตู้เย็นพี่น้องแล้วๆเจียประเด็กหอมๆหอมๆเซ่บเซบ